มันมี นักฟิก ฟุกฮะนักกฎหมายอิสลามนักนิติศาสตร์อิสลามในยุคหลังๆนี้นะครับในยุคหลังๆนี้ นะเกิดความเข้าใจผิดพลาด เกิดความเข้าใจผิดแล้วเอาความเข้าใจผิดนั้นมาสอนมาบอกให้กับผู้คนในยุคหลายๆยุคผ่านมาแล้ว ทำให้เกิดความหลงทางทำให้ความเข้าใจผิดต่อหลักการเนี่ยผมบอกพี่น้องไงเห็นไหม เชื่ออาจารย์บรรยายไปเลยไม่มีที่มาไม่บอกถึงสนัดไม่บอกถึงสายรายงานไม่บอกถึงตัวบทไม่บอกถึงหน้าถึงแผ่นถึงตำราอันนี้ระวังไว้ที่พี่น้องไปฟังอาจารย์ประเภทพวกนี้นะกินง่ายถ่ายคล่องเลยนะระวังนะระวังเลยไปฟังพวกนี้ฟังให้ดีนะ ประเด็นมันมีอยู่ว่า นบีให้บวช9วัน เดือนซุลฮิจญะห์ หรือบวชเฉพาะวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ ไอ้อันที่สองเนี่ย นักฟุกฮะก็เลยบอกว่านบีซอฮาบะห์สลัฟไม่เคยพูดถึงวันอาราฟะห์พูดอย่างเดียวถึงวัน อาราฟะห์ก็คือวันที่9วันวุกุฟวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ ที่มาความเข้าใจดอลลาร์ลับแบบนี้มันเกิดจากนี่ ว่าบวชทั้ง9วัน หรือบวชวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ มารับชมกันเลยครับที่จริงอยากจะมีกระดาน กระดานมาลากมาได้ไหม ท่านพี่น้องเอาไหมเอากระดานไหม ขอเสียงหน่อยแล้วเพราะว่าถ้าเอากระดานเนี่ย ผมขอเขียนแค่คำว่า9ซุลฮิจญะห์กับ9วัน ของเดือนซุลฮิจญะห์ วันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์กับ9วันทั้งหมดของเดือนซุลฮิจญะห์ รายงานว่าปากกาไม่มีกระดานเอานะพี่น้องเอางี้แล้วกันนะ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจให้ทวนดูแล้วกัน อ่ะ ให้ทวนทบทวนดูหรือถามอาจารย์นะครับที่เขาต่อสู้ นะในเรื่องสุนนะที่เขา ใช้ศาสนาที่แท้จริงมาสอนให้กับพวกท่าน นะ ก็ถามถ่ายได้ถ้าไม่เข้าใจนะครับผมจะพูดถึงหะดีษนะครับต่อไปนี้เป็นหะดีษของ สุนันอบูดาวุด ซึ่งเชคอับดุลมุฮซินอัลบะดรอัลอับบาสได้สอนพวกเราในมัสยิดนบวีครั้งที่เราได้เรียนอยู่ณที่นั่น มีชะเราะห์ของเชคอับดุลมุฮซินอัลบะดรอัลอับบาสทั้งที่แกสอนในยุคนั้นนะครับท่านพี่น้อง30กว่าปีที่แล้วนะเกือบจะ40ปีสอนพวกเราในฮารอมนะเราได้ไปเรียนสุนันอบูดาวุดกับท่าน เราถึงจำเรื่องนี้ได้ ว่าท่านพูดถึงเรื่อง บวชทั้ง9วันหรือบวชเฉพาะวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ แยกให้ออกนะท่านพี่น้องประเด็นมันมี2ประเด็นนะ ว่าในหะดีษนบีนะนบีพูดถึงบวช9วัน ก็คือรวมถึงบวชอาราฟะห์เนี่ย8วันน่ะบวช วันเริ่มต้นของเดือนซุลฮิจญะห์พอมาถึงวันที่9ก็คือบวชอาราฟะห์นบีพูดถึงอันนี้บวช9วันหรือนบีพูดถึงบวชเฉพาะวันที่9ของวันอาราฟะห์ เดือนซุลฮิจญะห์ หะดีษฟีซอมิลอัชร เชคอับดุลมุฮซินอับบาสได้ถูกอ่านให้ฟังจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาในยุคนั้น ในสุนันของอบูดาวูดบทที่ว่าด้วยการถือศีลอดทั้ง10วัน มันมีมาอีกแล้วครับพี่น้องมีประเด็นเกิดขึ้นมาแล้วผมบอกว่า ท่านต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับพี่น้องนะครับ บาบูฟีซอมิอัลอัชร حدثنا مسدس حدثنا أبو عوانة عن الحر بن صباح عن هنيدة بن خالد عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر أو اثنين من الشهر والخميس ฟังให้ดีนะงั้นตัวเต็มของหะดีษตัวเต็มของทางริวายะของสายสืบนะครับ เชคอับดุลมุฮซินอับบาสได้นำหะดีษต้นนี้นักเรียนอ่านให้ฟังและท่านก็อธิบาย ท่านบอกว่า ฮัดดะซนามุซัดดัส ได้เล่าหะดีษให้เราฟังจากท่านมุซัดดัสเล่าหะดีษให้เราฟังจากอบูอาวานะจากท่านฮุรบินซอบะห์จากฮุนัยดะบินคอลิด อันอิมราติฮีอันบะดีอัซวาจินนบีกอลัต นะท่านฮุนัยดะบินคอลิดได้เล่าจากภรรยาของท่าน จากภรรยาบางคนของท่านนบี นางได้กล่าวว่าปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยาซูมุติสอะ ซิลฮิจญะห์ ปรากฏว่านบีนั้นได้ถือบวช9วัน ของ ซิลฮิจญะห์9วันของซิลฮิจญะห์ย้ำเลยนะพี่น้องสำนวนนี้นะ ต้องแปลแบบนี้เลยใครคิดว่ามีสำนวนเหนือจากผม หรือจะประลองกันด้านภาษา บอกกล่าวมาได้นะครับเพียงแค่พิมพ์ในคอมเมนต์และเดี๋ยวผมจะเจอกับท่านทางด้านภาษา นะ การรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุติสอะซิลฮิจญะห์นะ ปรากฏว่าท่านนบีได้ถือบวช9วัน ของซิลฮิจญะห์9ซิลฮิจญะห์ คือ9วัน นะ อาหรับจะใช้สำนวนอย่างนี้นะสำนวนหะดีษมีอย่างนี้ เพราะในนี้ไม่มีคำว่าติสอายาม มีติสอาซิลฮิจญะห์ คือแปลว่าบวชทั้ง9วัน วะเยามะอาชูรอและวันอาชูรอบวชวันอาชูรอและ3วันจากทุกๆเดือนนบีจะเป็นสุนนะแบบนี้และวันจันทร์และทุกๆวันจันทร์และวันพฤหัส นะของเดือน ของแต่ละเดือนนะ ฟังให้ดีนะพี่น้อง กอลอัลบานี อิหม่ามอัลบานีได้กล่าวว่าฮาซาอิสนาดุนศอฮีฮุนวะริจาลุฮุซิกาตุนมะรูฟุนฆอยรฮุนัยดะบินคอลิด เชคอัลบานีได้รับรองสถานภาพของหะดีษต้นนี้ว่าเป็นสายรายงานที่ซอฮีฮ์ และนักเล่านักรายงานนั้นอยู่ในขั้นตอนที่ถูกยอมรับและเป็นที่น่าเชื่อถือน่าไว้วางใจได้ซิกอตมะรูฟูนและเป็นที่รู้จักทั้งหมดสายรายงานเนี่ย เว้นแต่ท่านฮุนัยดะบินคอลิด ไม่ต้องกลัวนะท่านพี่น้องวันนี้ผมยังไม่วิจารณ์ท่านฮุนัยดะบินคอลิดตามที่เชคอัลบานีบอกว่าสายรายงานนี้ที่มีปัญหาก็คือท่านฮุนัยดะบินคอลิดตามที่3อาจารย์ที่นั่งคุยในจอทีวีได้พูดถึงหะดีษตรงนี้ในวันนั้น นะ เขาบอกว่านี่นบีพูดถึงการบวชเดือนสิ้นได้เหรอวันที่9ของอะไรเดือนสิ้นฮิจญะห์ตรงนี้นบีได้พูดถึง9ซุลฮิจญะห์นบีไม่ได้อะไร เจาะจงว่าเป็นวันอาราฟะห์นบีไม่ยึดเอาวันอาราฟะห์นบียึดถึงวันที่9โดยยกอาหลักฐานต้นนี้มาถูกต้องครับเชคบันีรับรองสายรายงานซิกอตนะมะรูฟูนเชคบันีบอกนะกอยรฮุนัยดะบินคอลิดนอกจากท่านบินคอลิด ฟังให้ดีนะ อันนี้หะดีษต้นหนึ่ง สำนวนเดียวกัน ต้นเดียวกัน นะซึ่งหะดีษต้นนี้นะพี่น้องอบูดาวูดเป็นคนบันทึกอย่าลืมนะครับอบูดาวูดบันทึกแต่หะดีษที่สองเนี่ยนะครับพี่น้องนะอิหม่ามบัยฮะกี เป็นคนบันทึก เมื่อกี้อบูดาวูดนะ อันนี้อิหม่ามบัยฮะกี อิหม่ามบัยฮะกีบอกด้วยว่าหะดีษฮุนัยดะบินคอลิดอัลคุซาอี นะ อัครจฮุอันนะซาอีนอกจากอิหม่ามบัยฮะกีแล้วอิหม่ามนะซาอีและได้กล่าวในหนังสือสุนันกุบรอและสุนันซุกรอของท่านอีกนะ อิหม่ามนะซาอีบอกว่าอัคบารนีอะห์มัดบินยะฮยาอันอบีนุอัยม เมื่อกี้สายรายงานของอะไร ของท่านมุซัดดัสนะของอิหม่ามอบูดาวูดก็คือท่านมุซัดดัสจากอบูอาวานะจากท่านฮุรแต่อันนี้อีกสายหนึ่งของอิหม่ามบัยฮะกีและอิหม่ามนะซาอีร่วมกันบันทึกรายงานด้วยเป็นมีชาวาฮะและมุตาบะห์การรายงานสัมผัสให้ยืนยันว่าหะดีษตัวนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์จริง หะดีษของท่านฮุนัยดะบินคอลิดอัลคุซาอีนะ ก็ล่ะนะอิหม่ามนะซาอีบอกว่าฮัดดะซะนาอบูอาวานะอันิลฮุรบินซอบะอันฮุนัยดะบินคอลิดอันอิมรอติฮีอันบะดะอัสวาจินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะซูมุ ติสอันมินซิลฮิจญะฮ์วะเยามะอาชูรอ สำนวนนี้ผมเอามาเทียบจะให้ท่านพี่น้องได้รู้ว่า เมื่อกี้มันมีติสอะกานะยะซูมุติสอะซิลฮิจญะฮ์อันนี้มีสำนวนหนึ่งเป็นบันทึกของอิหม่ามนะซาอีบอกว่ากานะยะซูมุปรากฏว่าท่านนบีนั้นถือบวชทั้ง9วันติสอันมินซิลฮิจญะฮ์ ติสอันเนี่ยแปลว่าทั้ง9วันของเดือนซิลฮิจญะห์มาสำทับรายงานของอบูดาวูดเมื่อกี้ ว่าติสอะซิลฮิจญะห์มาอันนี้ติสอันมินซิลฮิจญะห์ ต่างคำว่าติสอะกับติสอัน คือทั้ง9วันของเดือนซุลฮิจญะห์ นะ วะเยามะอาชูรอ เนี่ยสำนวนหะดีษมีต่อไปไปถึงท้ายหะดีษ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง เชคอับดุลมุฮซินอับบาสเป็นคนตัดสินเมื่อกี้หะดีษของอบูดาวูดอิหม่ามมุฮซินอับบาสเป็นคนตัดสินนะอันนี้เชคอะไร อิหม่าม ตรงนี้เนี่ยนะเชคอัลบานีเป็นคนตัดสินกุลตุฮาซาอิสนาดุซอฮีฮ์วะริจาลุคุลฮุมซิกาตเชคอัลบานีเป็นคนตัดสินนะ สองอัลลามะเป็นคนตัดสินในสำนวนหะดีษว่าอันเดียวกัน ฟังให้ดีนะท่านพี่น้อง เราได้สำนวนมาแล้วสองอัน ว่า นบีปรากฏว่ากานะ นะยาซูมุ ซิล ยาซูมุติสอะซิลฮิจญะห์ปรากฏว่านบีได้ถือบวช9นะนบีได้ถือบวช ทั้ง9ของเดือนซิลฮิจญะห์ บวชทั้ง9ติสอะ ซิลฮิจญะห์ แต่ อีกสำนวนหนึ่งนบีบอกว่า เป็นสำนวนของอันเดียวกันนั่นแหละนะ บอกว่านบีถือบวชทั้ง9วันของเดือนซุลฮิจญะห์ ฟังให้ดีนะท่านพี่น้อง และนอกจากนี้ท่านพี่น้องมันมีหะดีษหนึ่ง ของท่านหญิงไอชะผมไม่อยากจะเอามาเยอะเดี๋ยวพี่น้องจะงงนะมันมีหะดีษของท่านหญิงไอชะที่รายงานมาอีกท่านพี่น้องนะครับ หะดีษว่าไงสำนวนว่าไงท่านพี่น้องรู้ไหม ท่านหญิงไอชะรายงานว่า ฟังให้ดีนะ รายงานว่า มารอไอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฉันไม่เคยเห็นว่าท่านนบีนั้นมารอไอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซออิมันฟิลอัชรกัต นะฉันไม่เคยเห็นว่านบีนั้นจะถือศีลอดในช่วง10 คืน 10 วันของเดือนซุลฮิจญะห์โอ้ เอาแล้วท่านพี่น้อง นี่ไงท่านพี่น้องสาเหตุที่อิหม่ามบัยฮะกีนี่ว่าอันมุสบัต อะลันนัมฟี แล้วจึงเชื่ออิหม่ามบัยฮะกีที่บอกว่ามุสบัตเอาลานันมินันนาฟีคือที่ชัดเจนว่านบีถือน่ะต้องเอานำหน้าสิ่งที่ชัดเจนว่านบีไม่ถือนักวิชาการต่างก็บอกโอ้โหมันมีหะดีษนี้ด้วยว่าไอชะนะเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยท่านพี่น้องนะ ของอิหม่ามบัยฮะกีด้วยนะ บอกว่า นบีไม่เคยถือบวชช่วง10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เลยฉันไม่เคยเห็นนบีถือเลยปราชญ์ก็มาบอกว่าไอชะไม่รู้ก็เนื่องจากว่าบางทีมันนั่นมันเป็นเวรของท่านนบีอยู่ต่อบ้านไปต่อบ้านอยู่ต่อบ้านนบีก็อยู่แต่ละบ้านแต่ละบ้านถือบวชบ้านหลังนั้นบ้านหลังนี้เป็นเวรของท่านนบีไปแต่ละบ้านไง ไอชะเป็นเวรของท่านไอชะยังไม่ถึงก็เลยไม่รู้ว่านบีถือบวชช่วง10 คืนแรก10 คืนแรกมาบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่คำนวณแบบนี้นะไอชะแสดงว่านบีไม่เคยเห็นนบีเลยนะบางคนก็บอกว่าเป็นการตักรีดเป็นการตักยะฮิมานเป็นการคาดคะเนกันทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอิหม่ามบัยฮะกีว่าฉันตัดสินอย่างนี้เลยว่าที่นบีถือนะทั้ง10 วัน 10 คืนวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยมันมุสบัตนะแต่อันนาฟีนะทิ้งไปที่ว่าไม่ห้ามถือนะฮะนบีไม่ถือเลยนะเราต้องเอากฎของวิชาอะไรวิชาหะดีษวิชาอุซูลฟิกเข้าช่วยแล้วแหละ ว่าเอาที่นบีถือนำหน้าที่นบีไม่ถือถึงแม้จะเป็นหะดีษของไอชาก็อาจจะมีเหตุผลของไอชาอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รับรู้อาจจะไม่รู้เรื่องเลยแต่มันมีรายงานในนี้จากไอชาเองจากไอชาเองว่าไม่เคยเห็นนบีถือเลยท่านพี่น้องนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันตั้งใจฟังให้ดีนะน้องผมบอกว่าวิชาหะดีษต้องตั้งใจฟังให้ดีนะเราได้รับหะดีษสองสำนวนมาแล้วกับอีกหะดีษหนึ่งของไอชาเป็นหะดีษสำนวนขัดสองสำนวนนี้ หะดีษของไอชาปฏิเสธว่านบีไม่เคยเห็นนบีถือช่วง10 วันของเดือนอะไรเดือนซุลฮิจญะห์เลย อายามอัลอัชรนะ อีกหะดีษหนึ่ง ท่านฮุนัยดะ อันที่สองก็ท่านฮุนัยดะคนเดียวกัน บินคอลิดอัลคุซาอีนะรายงานแบบเดียวกันอันเดียวกันแต่ต่างกันที่รับต่างที่สำนวนว่าอันหนึ่งบอกว่านะกานะยะซูมูติสะซิลฮิจญะห์แต่สำนวนว่ากานะยะซูมูติสอันมินซิลฮิจญะห์ปรากฏว่านบีถือบวช ทั้ง9ซิลฮิจญะห์ สำนวนหนึ่งปรากฏว่านบีถือบวชกานะยะซูมู ติสอันทั้ง9วัน อันนี้ไม่ทั้ง9อย่างเดียวเป็นทั้ง9วันเลยนะมันของเดือนซุลฮิจญะห์ ฟังนะครับท่านน้องเชคบุญมัสซินจะเฉลยให้ฟัง นะ กุลตุ เชคอับดุลมุฮซินอับบาสได้พูดว่า ข้าพเจ้าขอพูดณตรงนี้ว่าก็ละบะดุมได้มีปราชญ์นักหะดีษ และปราชญ์บางกลุ่มกล่าวว่า อันนัลมุรอดมินัลหะดีษฮุวะซอมุอัลยอมุตาซิอฟะกัตนี่ เห็นไหมยัง เชคอับดุลมุฮซินอับบาสบอกว่าบางคนคิดว่าความหมายของหะดีษที่จะเอาในต้นนี้ก็คือให้ถือบวชวันเดียวของเยามุตาซิอ วันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือวันวุกุฟ เชคอับดุลมุฮซินตอบว่า ฮาดาฆอยรอซอฮีฮ์ อันนี้ไม่ถูกต้องนะ ลิอันนะลัฟซุกานะยะซูมุอัลอัชรลายัห์ตะมิลุกะซาลิก เนื่องจากว่า คำว่าหะดีษของยายชาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นนบีถือศีลอดช่วง10คืน10วันเลยของเดือนซุลฮิจญะห์นะอันนี้ไม่รวมถึง บวชวันที่9นะ เจ้ามุฮัมมัดซินบอก วันที่9นะวะกานะลัฟซุกานะยะซูมุติสอัน มินซิลฮิจญะห์ และก็เช่นเดียวกันสำนวนที่ว่าปรากฏว่านบีถือบวชทั้ง9วันของเดือนซุลฮิจญะห์นะ เราอารอดะเยามุตาซิฟะกอดหากว่านบีต้องการที่จะบอก ให้กับทุกๆคนว่านบีถือศีลอดเยามุตาซิ คือถือเฉพาะวันที่9ฟะกอดอย่างเดียวละกอละ ในหะดีษนบีก็พูดกานะยะซูมุตาซิปรากฏว่านบีถือเฉพาะวันที่9ซุลฮิจญะห์ นะมินซิลฮิจญะห์ฟาอินนี เนื่องจากว่าลัมอาจิตุฮูบิฮาดะลัฟที่ว่านบีถือบวชวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์เฉพาะวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์นั้นฉันไม่เคยพบเลยในชีวิตว่ามันมีสำนวนแบบนี้ อาจารย์จบกุลิยะชะรีอะห์ทั้งหลายจากมหานครมะดีนะห์ ที่มีเกียรติทุกๆท่านครับ ฟังรู้หรือยังครับ วันหลังนะเวลาจะแปลหะดีษนะ กานะยะซูมุติสะ ซิลฮิจญะห์มันไม่ได้แปลว่าบวชวันที่9ซุลฮิจญะห์นะ มันต้องแปลว่ากานะยะซูมุ ปรากฏว่าท่านนบีนั้นบวช9บวชทั้ง9ติสะ ของเดือนซุลฮิจญะห์ และสำนวนหนึ่งกานะยะซูมุติสอันปรากฏว่านบีได้ถือศีลอดทั้ง9วันมินซิลฮิจญะห์ เชคมุฮัมมัดซินอับบาสจึงบอกว่าฉะนั้นแล้วไอ้สำนวนที่ว่ากานะยะซูมุตาเซปรากฏว่านบีถือวันที่9อย่างเดียว ก็คือที่เราจะถือกินข้าวซะฮูรในคืนนี้วันพรุ่งนี้ของเราเป็นวันอาราฟะห์ในคืนนี้นะ ปรากฏว่านบีถือบวชวันที่พระวันที่9อย่างเดียวอันนี้นั้นเชคมุฮัมมัดซินอับบาสว่าข้าพเจ้าไม่เคยเห็นสำนวนนี้ มันไปตรงกับใครนะพี่น้องที่อ่านผ่านเมื่อกี้จำได้ไหม จำของอิบนุฮะซัมได้ไหมอิบนุฮะซัมก็เข้าใจแบบนี้ว่า ถ้าหากว่า น่าจะเอาอย่างนั้นจริงฟังให้ดีนะว่านบีถือบวช เฉพาะวันที่9ซุลฮิจญะห์ฉะนั้นแล้วนบีจึงยึดเอาวันที่9ซุลฮิจญะห์วันวุกุฟน่ะเป็นหลักไม่ใช่ยึดเอาวันอาราฟะห์เป็นหลักวันอาราฟะห์ไม่มีสลัฟคนไหนยึดเอาวันอาราฟะห์ยึดเอาอีดมักกะห์เป็นหลัก อิบนุฮะซัมก็เลยลัมยักลีอันนะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนื่องจากว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมยักุลไม่เคยพูดเลยว่าอินนัลวุกุฟบิอาราฟะห์แท้จริงการวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์นั้นลายะกูนอิลลาฟิลเยามิตาซิมันจะไม่เกิดขึ้นนอกจากวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์เท่านั้น อันนี้นั้น เป็นความผิดพลาดความเข้าใจผิดในการแปลในการสื่อ ภาษาอาหรับเขาใช้กันแบบนี้นะ ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไปตรงกับความเข้าใจของอิบนุฮะซัมกับเชคอับดุลมุฮซินอับบาสอัลบัดรทันโดยทันทีนะพี่น้องนะฟังให้ดีนะท่านนบีบวชวันอาราฟะห์นั้นนอกจากนั้นท่านนบีก็ได้หมายถึงวันว่าบวชวันอาราฟะห์หรือเจาะจงแต่สำนวนยึดวันอาราฟะห์ แต่ยังมีสำนวนว่าบวชวันที่9ซุลฮิจญะห์อีก นะเชคอับดุลมุฮซินอับบาสก็เลยตอบว่าสำนวนนี้นะที่ฉันไม่ผ่านฉันไม่เคยพบไม่เคยเห็นหะดีษอันนี้แสดงให้เราได้รู้ว่าใครก็ตามที่เชื่อว่านบียึดเอาบวชวันที่9ซุลฮิจญะห์เป็นหลัก อันนี้เขากำลังใส่ร้ายนบี กำลังกล่าวหานบีกำลังโกหกใส่ท่านนบีนะครับอิสติฆฟาร์ให้เยอะๆขออภัยโทษต่อเสียแต่นบีพูดเอาไว้อย่างเดียวว่า นะ ตามที่ความเข้าใจของบรรดาสลัฟอัลอาราฟะยอมยุอาริฟู วันอาราฟะวันที่รวมตัวของบรรดาฮุจญาจฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับตรงนี้ผมจึงขอสรุปให้ฟังว่า สำนวนการที่เราจะไปบอกให้กับใครต่อใครว่าการยึดเอาวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์เป็นวันอะไรเป็นวันวุกูฟนะอันนี้สลัฟได้รับรองเอาไว้หะดีษนบีรับรองเอาไว้โกหก แปลผิด บิดเบือน แต่สำนวนของท่านนบีที่บอกว่านบีจะถือศีลอดในวัน ทั้ง9วันของเดือนซุลฮิจญะห์หรือ9ถ้าอะไรนะติสอาซิลฮิจญะห์ ทั้ง9นบีถือศีลอดทั้ง9ของเดือนซุลฮิจญะห์ของซุลฮิจญะห์หรือทั้ง9วันติสอันมินซิลฮิจญะห์จากเดือนของซุลฮิจญะห์อันนี้มีใช่ แต่การนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฟิตตาซิอียะซูมุอัตตาซินบีจะถืออดเฉพาะวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์อันนี้ไม่มีในหะดีษนะครับเป็นการโกหกและเป็นการเพื่อที่จะเอาชนะ จะเอาชนะนบีชนะบรรดาซอฮาบะห์ที่เขาได้ความจำกัดความของคำว่าอารอฟะห์นั้นคือวันที่ทุกคนรวมตัวและเขาได้ยึดเอาอารอฟะห์เป็นหลักนะ ในเรื่องนี้ตามหะดีษที่บรรดาอัสลาฟุศอและห์ได้ วางไว้เป็นมันฮัจญ์แห่งความเข้าใจเอาไว้นะครับพี่น้อง